ขอบคุณพระเจ้านะครับที่เรามีโอกาสนมัสการพระเจ้าในเช้าวันนี้ วันนี้ก็เป็น วันที่ 7 ตุลาคมนะฮะก็ ตอนเตรียมก็มีโอกาสคิดถึงว่า <laughs> วันนี้ก็วันที่ เมื่อปีที่แล้วฮามาสก็ได้บุกอิสราเอลแล้วอิสราเอลก็ ตีกลับแล้วก็กลายเป็นสงครามนะฮะ ถูกผิดก็ไม่รู้นะฮะแต่รู้แต่ว่า ผลกระทบเนี่ยมัน ทำให้คนนะลำบากมากมายทีเดียวนะก็เลยมีโอกาสคิดถึง เวลาอธิษฐานก็คิดถึงว่าโอ้โหตั้งแต่ 2019 เนาะตั้งแต่เราเจอโรคภัยโควิดมาหลังจากนั้นก็จะเป็นรัสเซียยูเครนมาโอ้โหก็มันก็ผลต่อเนื่องมานะแล้วก็ ภัยธรรมชาติต่างๆมันก็ตามมาอีกเป็นระลอกระลอกนะแล้ว ช่วงนี้ก็น้ำท่วมอีกเนาะแล้วก็มันก็มีผลกระทบต่อสภาพเศรษฐกิจสภาพ สังคม แน่นอนเลยมันกระทบแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ท่ามกลาง เราสบายดีก็โอเคแต่เอ๊ะกำลังคิดว่าคนที่ทุกข์ลำบากเนี่ยคนที่ suffer เนี่ยนะเอ๊ะเขาจะขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้อย่างไรมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายเนาะที่แม้แต่คนเจ็บป่วยเนี่ยก็จะขอบคุณพระเจ้า ในทุกกรณีได้อย่างไรนะแต่ว่าจริงๆในพระคัมภีร์ก็ยังคงเน้นอยู่เสมอว่าให้เราขอบคุณในทุกกรณีก็เลยมีโอกาสคิดถึงสดุดีบทที่13ที่เราได้ไปอ่านสักครู่หนึ่งนะว่า คนคนนี้เนี่ยในพระคัมภีร์ก็ไม่ได้ระบุว่าเป็นใครเนี่ยอาจจะเป็นดาวิดก็ได้ที่ดาวิดก็ หนี ซาอูลก็เรียกว่าเป็นเวลาตั้ง10 กว่าปีนะฮะก็ทุกข์ยากเพราะว่าดาวิดเองก็ไม่ได้ผิดนะแล้วก็ต้องมาหนีต้องถูกปรักปรำต้องถูกข่มเหงต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ยากนะหรือว่าแม้แต่นางฮันนาเนาะนางฮันนาเนี่ยจริงๆแล้วก็อยู่ในพระคัมภีร์ที่พูดถึง เป็น หญิงหมันก็อยากจะมีลูกแต่ก็ไม่มีก็ทูลขอพระเจ้าก็เป็นเวลาเหมือนกันแล้วก็ยังถูก ภรรยาคนหนึ่ง เย้ยหยันอยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นความทุกข์มันก็มีแน่นอนในชีวิตของคนเราอยู่แล้วนะหรือแม้แต่โยเซฟเนี่ยก็เป็นคนที่ ทำดีแต่ก็ติดคุกอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะคนนี้พวกเราเนี่ยเขา suffer นะเขาก็ทุกข์ยากลำบากนะแล้วพวกเราเนี่ยอยู่ในคุกเนี่ยเขาจะ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจริงๆในพระคัมภีร์ก็ยังคงเน้นว่าคนเหล่านี้ยังมีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าและพระเจ้าก็ช่วยกู้ในเวลาของพระองค์แน่นอนอาจจะปีหนึ่งอาจจะ2ปีอาจจะ10ปีหรือ20ปีก็ตามนะฮะแม้แต่พวกอิสราเอลที่เคยตกในเป็นเชลยในบาบิโลน70ปีพระเจ้าก็ช่วยนั่นหมายความว่าความทุกข์ยากมันเกิดขึ้นในชีวิตของคนเราแน่นอนแต่ท่ามกลางสิ่งนี้ก็ยังสามารถอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าได้หรือแม้แต่ตัวพระเยซูคริสต์เจ้าเองซึ่งถูกตรึงบนกางเขนก็ทุกข์ยาก ก็ลำบากนะเจ็บปวดนะฮะแต่สุดท้ายก็เป็นขึ้นมาจากความตายก็มีชัยชนะหรือว่าแต่เปาโลเองซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้าเนี่ยนะเขา ก็ทำดีประกาศ เรื่องของพระคริสต์แต่ก็ถูกจำคุก เพราะความทุกข์ยากเกิดขึ้นกับเราได้แน่นอนนะผมคิดว่าโดยเฉพาะโรงพยาบาลก็ผมคิดว่าคนเข้าโรงพยาบาลมันก็มีโดยทั่วไปก็ทุกข์นะจะป่วยต่างๆเหล่านี้แต่ว่าสุดท้ายเราก็ต้องขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้เรามาดูบทที่13นี่เขาขอบคุณได้อย่างไรบ้างนะฮะ สดุดีบทที่13เนี่ยก็เป็นบทหนึ่งที่ผมอ่านทุกครั้งก็จะมีความรู้สึกว่า อภัยเราะมากนะฮะในนี้เขียนบอกว่าถึงหัวหน้านักร้องเพลงสดุดีของดาวิดนะฮะให้เราดูข้อที่1ด้วยกันนะครับข้าแต่พระยาเวห์อีกนานเท่าใดพระองค์จะทรงลืมข้าพระองค์เป็นนิจหรือแค่ประโยคนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าคนเขียนคนนี้เขารู้สึกว่าเขาอธิษฐานพระเจ้าเนี่ยดูเหมือนพระเจ้าลืมดูเหมือนพระเจ้าซ่อนพระพักตร์ของพระองค์เนี่ยจากเขาเนี่ยเขาคำว่านานเท่าใดเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันนานจริงๆนะฮะเพราะหลายหลายคนเนี่ยเป็นมะเร็งก็อาจจะ ก็คริสเตียนที่อธิษฐานโอ้โหแล้วมันไม่หายสักทีหนึ่งอะไรนานเท่าใดนานเท่าใดผมคิดว่าโยเซฟติดคุกเนี่ยนะ ในปฐมกาลเนี่ยที่บันทึกไว้เนี่ยก็นานเท่าใดนานเท่าใดอย่างเงี้ย ดาวิดหนีซาอูลก็นานเท่าใดนานเท่าใดผมคิดว่าบทนี้ถ้าดาวิดเป็นคนเขียนประสบการณ์เขาที่เขาหนีซาอูล เขาเหมือนอธิษฐานแต่เหมือนพระเจ้าลืมเขาหรือพระเจ้าซ่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะในข้อ2ก็บรรยายความรู้สึกเหมือนกันว่าข้าพระองค์จะต้องตรึกตรองในจิตและมีความทุกข์โศกอยู่ในใจตลอดวันนานเท่าใดวันก็นานกลางคืนก็นานศัตรูของข้าพระองค์จะอยู่เหนือข้าพระองค์นานเท่าใดนะศัตรูในที่นี้คือความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นนะอาจจะเป็นซาอูลหรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เป็นความทุกข์ยากที่เกิดขึ้นเนี่ยนะในนี้ไม่ได้พูดถึงความบาปของเขาเลยนะฮะก็พูดถึงว่าคงจะเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการถูกกลั่นแกล้งหรือถูกเอาเปรียบหรือความทุกข์ที่เกิดขึ้นตาม ทั่วไปที่โลกเนี่ยตกต่ำมันก็จะมีความทุกข์แน่นอนเลยเพราะฉะนั้นข้อ1ข้อ2เนี่ยบรรยายถึงสภาพ ความทุกข์ใจนานเท่าใด ผมก็พยายามเวลาอธิษฐานเผื่อ ผมไม่ได้ว่าใครถูกใครผิดเนาะแต่อธิษฐานที่อะไรก็จะรู้สึกว่า คนที่ลี้ภัยอยู่ในขณะนี้เนี่ยจะเป็นยูเครนก็ดีหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะมันก็เป็น จะเป็นคริสเตียนหรือไม่เป็นคริสเตียนก็ตามเนี่ยเขาคงทุกข์ยากลำบากแน่นอนเลยนะในขณะที่เขาลี้ภัยที่เขาจะ ขอบคุณในทุกกรณีได้อย่างไรนะแต่ในพระคัมภีร์ก็สอนว่าอย่างน้อยเราก็ต้องยังมีขาเดินอย่างนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะลี้ภัยอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีท่ามกลางความทุกข์คิดถึงกรณีโยบอย่างเงี้ย เวลาอ่านพระคัมภีร์โยบจะรู้สึกเลยนะว่าเขาเป็นโรคผิวหนังแล้วก็คันนะผมเองเนี่ยก็เคย เป็นโรคคันอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยนะก็6 เดือน ก็ คันจริงๆนะคันแบบก็หมอก็ยังหาสาเหตุไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็กลางคืนจำได้เลยว่ากลางคืนนอนไม่หลับนะ มันคันจริงๆเลยแล้วก็ต้องเอาน้ำแข็ง นะคือก็เกาไม่ได้ไงพอเกาไม่ได้ก็มันคันคันแล้วจะทำยังไงอ่ะก็ต้องเอาน้ำแข็งมามันก็ไม่หายคันนะก็รู้ว่าไม่ควรเกาแต่ก็ไปเกาเกาเสร็จเอามันก็อย่างเงี้ยจนบางครั้งก็ต้องแตะเบาๆแตะเบาๆนะแล้วก็คิดถึงว่า God is so good God is so good God good good ยังไงในท่ามกลางความคันแบบนี้นะเราก็ยังคงเชื่อพระเจ้าดีแต่เราถ้ามันเกิดเหตุนี้ก็ของธรรมดาโลกตกต่ำเราก็ต้องมีโอกาสเจอไอ้พวกเชื้อต่างๆเหล่านี้แต่ในท่ามกลางสิ่งนั้นผมก็ยังขอบคุณพระเจ้าแล้วก็อธิษฐานว่า God is so good แน่นอนพระองค์จะต้องสถิตอยู่ด้วยแล้วก็รอคอยเวลาของพระเจ้าเพราะมันมีช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากอ่ะตั้ง6 เดือนนะเราก็ไม่แน่ใจมันจะหายไหมนะโอ้คันจริงๆเลยนะก็ ผมเข้าใจคำว่านานเท่าใดนานเท่าใดแต่นั่นแค่6 เดือนนะและสำหรับคนที่เจ็บป่วยที่ โรคพวกติดเตียงต่างหากล่ะโอ้โหมันนานเท่าใดนานเท่าใดดูเหมือนพระเจ้าลืมเขาเหรอดูเหมือนพระเจ้าซ่อนหรือนะนี่คือสิ่งหนึ่งที่ คนเขียนบทนี้เขารู้สึกอย่างนั้นเรามาดูข้อ3นะเขาก็รู้สึกต่อไปว่าข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้า ขอพิจารณานะขอทรงตอบข้าพระองค์เถิดขอประทานความสว่างแก่ข้าดวงตาข้าพระองค์เกรงว่าข้าพระองค์จะหลับอยู่ในความตายนะคือเขาก็คงจะมองว่าขอพระเจ้าช่วยเขาให้รอด ดาวิดคงจะหนีซาอูลแต่เขาก็ไม่รู้ว่าจะหนีนานเท่าไหร่อ่ะก็ไม่รู้จริงๆว่าเวลาของพระเจ้าเนี่ยที่จะจัดการเรื่องนี้ อย่างไร ข้อ4ก็เกรงว่าศัตรูจะรู้สึกว่าเขาชนะแล้วทั้งที่ซาอูลเป็นฝ่ายผิดอ่ะซาอูลเป็นฝ่ายอิจฉาแล้วก็มาแกล้งเขาอย่างเงี้ยเกรงว่าคู่อริของข้าพระองค์จะเปรมปรีและข้าพระองค์กำลังหวั่นไหวเพราะดาวิดกำลังหนีอยู่นะฮะ ผมก็อ่านตรงนี้ก็รู้สึกว่าชีวิตของเราต้องการความรอดทั้งนั้นเลยนะนี่ก็เป็นสิ่งที่ก็ยังคงคิดถึงคนลี้ภัยอยู่ในขณะนี้นะแล้วก็เพื่อนผมหลายๆคนเนี่ยเวลาตอนนี้ ข่าวคราวอย่างสมมติว่าอันนี้ก็พาดพิงการเมืองเล็กน้อยก็คือว่าเวลาเมื่อจีนเข้าฮ่องกงเนี่ยเพื่อนฮ่องกงเนี่ยก็โอเคไมเกรตไปเลยนะ ตอนนี้ไปอังกฤษเยอะเลยล่ะก็ ต้องลี้ไปทางนู้นเหมือนกัน ก็มีความรู้สึกว่าชีวิตมันก็ไม่ได้ง่ายนะมันก็จะมีความทุกข์แต่ว่าในท่ามกลางความทุกข์เหล่านี้ที่ความยังไม่แน่นอนเหล่านี้แล้วเราจะพึ่งอะไร สุดท้ายเราพึ่งพระเจ้าองค์เดียวเท่านั้นเองที่เป็น constant ที่รู้ว่ายังไงสุดท้ายแม้ตายไปก็ยังอยู่กับพระองค์ในฟ้าใหม่แผ่นดินลูกใหม่นี่คือความเชื่อความหวังนี่คือสิ่งที่ผู้เขียนสดุดีบทนี้เขารู้สึกเช่นนั้นนะฮะในข้อ5เนี่ยเป็นบรรยากาศที่ตรงข้ามกันเลยนะฮะถ้าเราอ่านในข้อนี้บอกว่า แต่ข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์ คือท่ามกลางความทุกข์เนี่ยนะคือจริงๆดาวิดก็หนีมา11 ปี12 ปีเนี่ยนะผมคิดว่าเขาก็ต้องมั่นใจวางใจในพระเจ้าเป็นระยะระยะเรื่อยๆอาจจะขึ้นขึ้นลงลงบ้างเป็นไปได้ว่าท้อใจบ้างหนีบ้างแล้วเมื่อไหร่จะได้กลับสักทีเนี่ยเมื่อไหร่จะยังไม่รู้แต่ข้อ5เขาเขียนบอกว่าแต่ข้าพระองค์วางใจในความรักมั่นคงของพระองค์เขาเชื่อพระเจ้ารักเขาแม้ท่ามกลางความทุกข์ใจของข้าพระองค์จะเปรมปรีในการช่วยกู้ของพระองค์ เขารู้ว่าพระเจ้าจะช่วยกู้แต่เพียงแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ต้องรอคอย ข้อ 6 ข้าพเจ้าจะร้องเพลงถวายพระยาเวห์เพราะอะไรครับในนี้เขียนชัดเจนว่าเพราะพระองค์ทรงดีต่อข้าพเจ้าประโยคนี้เป็นประโยคที่ปกครองความคิดของเขาแม้ความรู้สึกอาจจะดูทุกข์หรือสภาพเป็นจริงอาจจะเป็นทุกข์แต่สิ่งที่ปกครอง perception ปกครองความคิดของเขาก็คือว่า God is so good พระเจ้าทรงแสนดีและเขาเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่ามองในอดีตแต่เขาอ่านพระคัมภีร์เขาคงอ่านตั้งแต่อับราฮัมอิสอัคยาโคบมาเรื่อยๆเขาเห็นว่าพระเจ้าแสนดีต่อคนเหล่านั้นพระเจ้าต้องแสนดีต่อ ปัจจุบันและอนาคตแน่นอนนี่คือผู้ที่เชื่อในพระเจ้านั้นจะขอบคุณในทุกกรณีได้เพราะว่าอะไรเพราะเขาเชื่อมั่นว่าพระเจ้าที่เขานมัสการเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้เป็นพระเจ้าที่ทรงพระชนอยู่เป็นพระเจ้าที่ทรงรักเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์เป็นพระเจ้าที่ทรงยุติธรรมเขาจึงวางใจและเขาก็มีกำลังใจเดินต่อไปแต่จะรอคอยเท่าไหร่เราไม่รู้จริงๆนะฮะ ในสดุดีบทที่ 88 ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่ได้บรรยายถึงบทนี้ก็น่าอ่านมากแต่ว่าทุกข์จริงๆนะฮะบทที่ 88 เนี่ยนะเขาเขียนข้อ 3 บอกว่านี่ก็อีกคนหนึ่งนะเขาเขียนว่าเพราะจิตใจของข้าพระองค์ลำบากเต็มที และชีวิตของข้าพระองค์ก็ใกล้แดนคนตายนะของ ICU นะใกล้แดนคนตายประมาณนั้นเนี่ยคือเขาทุกข์เขาป่วยตั้งแต่เด็กนี่นะในบทนี้นะข้อ 4ก็เขียนว่าข้าพระองค์ถูกนับเข้ากับบรรดาผู้ที่ลงไปในหลุมมรณาแสดงว่าเขาใกล้ตายทีเดียวเนาะข้าพระองค์เป็นเหมือนชายที่ไม่มีกำลัง คือบรรยายความอ่อนแอ ความเจ็บป่วยต่างๆเหล่านี้เพราะในพระคำสดุดีเนี่ยก็ยังพยายามที่ว่า โปร่งใสเป็นจริงคนเราทุกข์ได้คนเราท้อได้คนเราร้องไห้ได้คนเราคร่ำครวญได้ แม้แต่ต่อว่าและไม่เข้าใจพระเจ้าก็ได้แต่ไม่เลิกเชื่อนี่คือมุมมองโยบก็เหมือนกันเขาไม่ผิดแต่เขารู้สึกว่าเขาทำไมต้องเป็นโรคผิวหนังเป็นเวลาอย่างนี้เขาถกเถียงคุยกับพระเจ้าเป็นอย่างนี้นี่คือความรู้สึกของคนที่ทุกข์ยากลำบากซึ่งเมื่อดูการเมืองปัจจุบันนี้แล้วก็ต่อไปก็ไม่ใช่สิ่งนี้ง่ายแต่ว่าผมคิดว่าเราจะยึดอะไรล่ะในท่ามกลางโลกที่ตกต่ำแบบนี้ยึดอะไรก็เหลวสุดท้ายยึดพระเจ้า ที่เป็น constant เป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์นะฮะ เราจะจบลงด้วยสดุดี62นะฮะ62ก็เป็นบทหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะสดุดี62เนี่ยเป็นบทของดาวิดเช่นกันดาวิดเป็นตัวอย่างของคนที่ว่าเจอความทุกข์แล้วเขาขอบคุณทุกกรณีได้นะฮะ ดาวิดเองเนี่ยก็มีการหนีซาอูลหนึ่งรอบและหนีลูกตัวเองคืออับซาโลมที่มากบฏต่อเขาก็เป็นความทุกข์ใจ ของดาวิดนะฮะแต่ในข้อหนึ่งเนี่ยเขาเขียนอย่างนี้บอกว่า62ข้อหนึ่งเขียนบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้นความรอดของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ตรงนี้ เป็นข้อที่ดาวิดได้เขียนชัดเจนว่าท่ามกลางความทุกข์ท่ามกลางความแพนิคท่ามกลางความที่มันดูเรื้อรังเขาบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบ คำว่าสงบเนี่ยก็คือคำมีสติ มีสติว่าชีวิตยังอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าสงบและคอยพระเจ้าเท่านั้นโอเคเขาจะคอยหมอคอยทนายคอยอะไรก็แน่นอนมันต้องมีคนต้องช่วยแต่เบื้องบนสูงสุดนั้นเขาเชื่อว่าพระเจ้าอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้และเขาบอกว่าจิตใจของข้าพเจ้าสงบคอยพระเจ้าเท่านั้นความรักของข้าพเจ้ามาจากพระองค์ เขากระโดดไปในข้อ7เลยเขาบอกว่าสวัสดิภาพและเกียรติของข้าพเจ้าเนี่ยอยู่ที่พระเจ้าศิลาแข็งแกร่งและที่ลี้ภัยของข้าพเจ้าคือพระเจ้าเขายึดพระเจ้าท่ามกลางความทุกข์ยากลำบาก อีกครั้งหนึ่งขอย้อนกลับมาตั้งแต่19จนถึงตอนนี้5 6 ปีนะ19 20 21 22 23 24โอ้โหเราอยู่ได้ถึง6ปีนะที่อยู่ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้และไอ้ความทุกข์ยากนะมัน intensify มันมากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะอย่างน้ำท่วมรอบนี้เนี่ยก็อย่างเชียงใหม่เชียงรายต่างๆเหล่านี้มันก็ เหลือเชื่อมันก็เกิดขึ้นโอ้โหเวลาดูข่าวเนี่ยโคลนมันหนาก็เห็นใจจริงๆนะโอ้ก็คนก็มีคนช่วยไป การเงินต่างๆเหล่านี้แต่กว่าจะรื้อฟื้นจิตใจเนี่ยก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่าย แต่ผู้ที่เชื่อในพระเจ้าเขายังคงเชื่อว่าพระเจ้ามี God is so good ในชีวิตของเขาแม้ว่าเขากำลังเจอสิ่งที่ดูทุกข์ยากอยู่ เพราะดาวิดเองเนี่ยเขาก็พูดอย่างนี้ในข้อที่7ผมชอบมากเลยและข้อนี้ได้กลายเป็นข้อที่ผมรู้สึกว่า จะท่องจนตายนะจะชอบเลยสวัสดิภาพและเกียรติของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้าคำว่าสวัสดิภาพก็คือความมั่นคงปลอดภัย ของข้าพเจ้าอยู่ที่พระเจ้าถ้าต้องลี้ภัยความมั่นคงปลอดภัยก็อยู่ที่พระเจ้าเกียรติก็คือ ตอนดาวิดเนี่ยตอนนี้หนี อับซาโลมไม่มีเกียรติแต่เขารู้สึกว่า ศักดิ์ศรีของเขาทุกอย่างอยู่ที่พระเจ้าพระเจ้าเท่านั้นที่เป็นหัวใจเป็นชีวิตของเขาและเขาเชื่อพระเจ้าได้อย่างไรเขามาสรุปในข้อที่11 12นะฮะให้เราดูข้อ11 12นี่ก็เป็นข้อที่ดีมากที่รู้สึกว่า อยากจะอ่านบ่อยๆอ่านซ้ำๆไตร่ตรองเรื่อยๆเขาบอกพระเจ้าตรัสครั้งหนึ่งข้าพเจ้าได้ยินอย่างนี้สองครั้งแล้วนี่เป็นสำนวนของชาวยิวที่พูดว่าเขาก็ได้ยินเขาคิดถึงพระเจ้าเสมอเสมอคำว่าหนึ่งครั้งสองครั้งคือเสมอเสมอเพราะฉะนั้นคริสเตียนหรือทุกๆท่านนะขอเชิญชวนให้อ่านพระคัมภีร์ อ่านบ่อยๆไอ้พระคำของพระเจ้าจะซึมซับเข้าไป เขาเชื่อยังไงครับเขาบอกว่าฤทธานุภาพเป็นของพระเจ้าฤทธานุภาพหมายความว่าสิทธิอำนาจสูงสุดเป็นของพระเจ้า เพราะการเมืองเอ่ยเศรษฐกิจเอ่ยสำหรับคริสเตียนมองว่าสิทธิสูงสุดเป็นของพระเจ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้า ข้อ12ข้าแต่องค์เจ้านายความรักมั่นคงเป็นของพระองค์เพราะเขาเชื่อว่าพระเจ้าองค์นี้ทรงฤทธิ์พระเจ้าองค์นี้ทรงรักสองอย่างเนี่ยเขาเชื่อเพราะดาวิดเนี่ยนะเขาขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้เพราะเขารู้ว่าพระเจ้าทรงรักจะช่วยเขาแน่นอนแต่ช่วยเมื่อไหร่ช่วยอย่างไรเขาไม่รู้เขารู้ว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์คือช่วยได้แต่จะช่วยเมื่อไหร่ช่วยอย่างไรก็ไม่รู้อีก และในตอนสุดท้ายเขาเขียนอย่างนี้บอกว่า เพราะพระองค์เองทรงตอบแทนแต่ละคนตามการงานของเขาก็คือเชื่อว่าพระเจ้าทรงยุติธรรม ทรงยุติธรรม และตรงนี้ทำให้เขามั่นใจว่าไม่รู้อย่างไรถูกผิดอย่างไรพระเจ้าต้องยุติธรรมแน่นอนถ้าเขาเจอความไม่ยุติธรรมอาจจะเป็นช่วงที่พระเจ้าอนุญาตให้เขาเจอชั่วคราว11 ปีก็เป็นได้ โยเซฟติดคุกประมาณ2 ปี เขาไม่ผิด แต่ความทุกข์ยาก เขาต้องเชื่อในความฤทธิ์และรักและความยุติธรรมของพระเจ้าเพราะฉะนั้นผมก็ อธิษฐานเสมอเผื่อ คนที่ได้รับความทุกข์ยากลำบากในขณะนี้ก็ให้มี กำลังใจที่จะเผชิญสิ่งที่ทุกข์ยากไม่ว่าจะเป็นภัยสงครามภัยการเมืองนะครับโรคภัยหรือ ภัยธรรมชาติ แล้วก็กระเทือนมาถึงภัยสังคมและภัยเศรษฐกิจที่จะเกิดขึ้นตามมาแต่อย่างไรก็ตามในท่ามกลางสิ่งเหล่านี้เราก็ไว้วางใจและขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีได้เหมือนอย่างบทเพลง236ที่เราร้องไปสักครู่นี้เราอาจจะไม่ต้องร้องซ้ำแต่ว่าอยากจะเน้นสาระของมันว่าทั้งขวากหนามหรือหนทางปลอดภัยทั้งอ่อนแอหรือใจมั่นคงมืดหม่นหมองหรือสว่างจะทุกข์หรือสุขจงขอบคุณจะเป็นความเจ็บปวดหรือยินดีจะปรีดา เขาขอบคุณพระเจ้าเสมอ เพราะว่าเขาเชื่อว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์พระเจ้าทรงรักและพระเจ้าทรงยุติธรรมอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น สุดท้ายพระเจ้าจะต้องปกครองโลกนี้ด้วยความยุติธรรมโลกนี้เราเผชิญความอยุติธรรมมาเยอะนะฮะเราอ่านการเมืองต่างๆเราเห็นชัดเจนว่าโลกนี้มีความโลภมีความอยุติธรรมเยอะ และเราก็เผชิญโลกที่ตกต่ำแบบนี้แต่เรามีความหวังใจว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะปกครองและชำระโลกนี้ให้เป็นฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่ที่เราอยู่ได้อย่างนิรันดร ให้เราร่วมใจอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ข้าพเจ้าขอบคุณพระองค์ที่ข้าพเจ้ายังมีลมหายใจอยู่ในวันนี้ มีความสุขได้ในระดับหนึ่ง แต่เมื่อข้าพเจ้ามองเข้าไปในสังคม ไม่ว่าจะเป็นการเมืองเป็นเศรษฐกิจ ภัยสังคมภัยธรรมชาติโรคภัยต่างๆ พระองค์เจ้าข้าข้าพเจ้าก็เห็นความที่หลายคนที่ต้องประสบความทุกข์ยากลำบาก ได้รับผลกระทบจากสิ่งเหล่านี้มากมายทีเดียว ท่ามกลางสิ่งเหล่านี้คงจะมีความท้อใจและมีความอ่อนแอในจิตใจแต่ขอเจ้าประทานให้เขามีกำลังใจให้เขามีความเชื่อวางใจว่า ในโลกนี้ มี พระเจ้าองค์หนึ่งที่ฤทธานุภาพ ที่ทรงรักและทรงยุติธรรมอย่างแน่นอนแม้จะเจอความทุกข์ชั่วคราวก็ขอพระเจ้าทรงนำพาให้มีความมั่นใจและความหวังใจต่อไป วันนี้ข้าพเจ้าได้นมัสการพระเจ้าขอทรงให้ข้าพเจ้ามีความสุขในการที่จะรับใช้พระองค์ในการทำงานขอทรงประทานรอยยิ้มแก่ข้าพเจ้าขอทรงประทานจิตใจที่แช่มชื่นแก่ข้าพเจ้าขอทรงประทานปัญญาแก่ข้าพเจ้าในการรักษาโรคในการบริการต่างๆขอพระเจ้าทรงนำพาข้าพเจ้า ยิ่งทำงานก็จะยิ่งมีความสุข เพราะข้าหลายได้รับใช้คน ได้ช่วยเหลือคน ก็เป็นความภูมิใจที่เป็นอาชีพที่ได้แสดงออกถึงความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจกับผู้คน จึงขอบคุณพระองค์ที่ได้มีโอกาสรับใช้พระองค์ในสถาบันแห่งนี้ โรงพยาบาลแห่งนี้ที่ได้บริการ คนต่างๆ ที่เจ็บป่วย จึงขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระเจ้าเป็นความรัก พระจากในพระเยซู เสด็จลงมาสู่ โลกมนุษย์ช่วยปวงชน ความรักนั้นใหญ่หลวงเปรียบห่วงน้ำกระแสชน ฟอกเราดวงกมล ปุถุชน พ้นราคี อาเมน